เรื่องที่ไพ่อยากสปอยในเช้าวันนี้ สุพรรณบุรี สิบเจ็ด องศา ในเวลา แปดโมงยี่สิบเจ็ด นาที สุดยอด ฉัน จุก โอเค เรื่องที่ไพ่อยากสปอยในเช้านี้ โอ้ ไพ่ร่วงสองใบ แปดไม้ กับสองถ้วย ไพ่ใบนี้ชัดเรื่องของความสัมพันธ์ ใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ จะมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน ระหว่างคู่นะคะ และถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ มีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะได้เริ่มต้น ได้สร้างอะไรใหม่ๆ โดยที่มีคนเข้ามาสนับสนุน support คุณที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ฉันมือซีดแล้ว ฉันหนาวมาก เอ้ย ไพ่ร่วงแรงมาก พลังงานตรงนี้ดีมากนะคะ พลังงานธรรมชาตินะ ริมน้ำ บอกเลยว่า ไพ่สปอยมาก็คือ คุณจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ โดยที่คุณจะไม่ได้ทำคนเดียว แต่จะมีใครบางคนเข้ามาสนับสนุน support ช่วยเหลือ ยื่นมือมาช่วยคุณ กับอย่างหนึ่งคือคนที่มีคู่ คู่ของคุณนี่แหละจะพากันเติบโต จะพากันไป ไปสร้างสิ่งใหม่ สร้างสิ่งที่มันดีงาม เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ร่วมกับคู่ก็ได้ วางแผนชีวิต วางอนาคต วางธุรกิจการงานร่วมกันกับคู่ก็ได้นะคะ อืม อ่านได้สองอย่าง คนที่มีคู่กับคนที่ไม่มีคู่ อืม เป็นการได้เริ่มแปดไม้เท้า รวดเร็ว แล้วก็ทางสะดวกด้วยนะ เนี่ย ทางสะดวกด้วยนะคะ อีกฝ่ายก็คือแบบเต็มใจที่จะช่วยเหลือเรา เต็มที่ ดันเต็มที่อะไรอย่างนี้เลย เป็นพ่องานแม่งานให้เลยนะ โอ้ ฉันหนาวมาก <laughs> ราชินีถือเหรียญ งานนี้นะคะ มันจะปิดท้ายด้วย ความมั่งคั่งและความมั่นคง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณจะรู้สึกอุ่นใจที่มีคนคนนี้อยู่ข้างๆ คุณจะรู้สึกสบายใจที่เขาคอยสนับสนุนคุณ คอยเคียงข้างคุณ เออ เป็นเหมือนลมใต้ปีกให้กันและกันน่ะ แล้วทีนี้ก็คือว่า ควีนเหรียญเนี่ยมันหมายถึง อ่า เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่คุณเริ่มต้น ที่คุณจะได้เริ่มทำโปรเจกต์นี้ งานนี้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำเนี่ย ปลายทางมันก็คือความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ระยะยาว คุณจะสามารถจัดการการเงินชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะ ราชินีถือเหรียญ เป็นไพ่ของแม่บ้าน เป็นไพ่ของคนที่จัดการวางแผนวางระบบระเบียบในบ้านได้ดี อืม คุณจะปลอดภัยขึ้น เพราะคุณมีเงิน ควีนถือถ้วย ใบ้ให้นิดนึง ถ้าใครที่ยังที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอไม่มียังไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยที่จะเริ่มคิดไม่ออก ถ้าคุณได้มาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ มันเป็นไปได้มากเลยว่า ถ้าตอนนี้ยังไม่เกิดในอนาคตอีกไม่นานมันอาจจะเกิดขึ้น อะไรที่คุณใฝ่ฝันไว้ สิ่งใดชีวิตแบบใดที่คุณปรารถนาไว้นะคะ มันจะเกิดขึ้น นี่แหละจะเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณได้เริ่มต้น ถ้าสมมุติว่าคุณปรารถนาชีวิตที่สุขสบาย การงานการเงินโฟลว์ คุณจะได้เริ่มสิ่งนั้น และจะมีคนบางคนเข้ามายื่นมือช่วยเหลือคุณ เพราะไพ่ใบนี้ตรงกับไพ่แปดไม้เท้า มันเป็นเหมือนมาบอกใบ้ว่า เฮ้ย สำหรับคนที่เข้ามาชม ถ้า ถ้าบางคนที่มีโปรเจกต์อะไรในหัวอยู่แล้ว ที่ว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะเริ่มดีไหม ไม่เห็นว่าจะได้เริ่ม แต่บางคนถ้าเกิดว่าคุณยังมองไม่ออกเลยว่า ฉันจะไปยังไงต่อ ฉันมาฟังคลิปนี้เนี่ย นี่แหละ สิ่งอะไรที่คุณนั้นรู้สึกกับมันมากๆ มีความคาดหวังลึกๆในใจ ความใฝ่ฝันใด ชีวิตแบบใด อะไรแบบสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีอยากจะเป็นมันอะ หรือเป็นความสามารถของคุณที่คุณเข้าใจมันในระดับลึกที่คุณเก่งมาก แต่คุณไม่เคยเอามันมาเผยแพร่ออกสู่สายตาชาวโลก <laughs> เนี่ย มันจะมีใครบางคนที่เข้ามาฉุดสิ่งนี้ ที่เข้ามาดึงสิ่งนี้ให้คุณนั้นได้ออกมาเริ่มต้น อะไรอีก อีกสองใบ ขออีกสองใบ อ๋อหนึ่งถ้วย นี่ไง นี่ไพ่นี้มันคู่กันไง สองถ้วยพอหนึ่งถ้วยด้วยนะคะ ให้กำลังใจไม่พออาจจะมีกำลังทรัพย์ กำลังนั่นกำลังนี่เสริมมาด้วยนะคะ คนคนนี้ คู่ครองก็ได้ หรือ partner หุ้นส่วน คนที่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเราก็ได้ เนี่ย จะคอยสนับสนุนส่งเสริมให้กันและกัน ไม่ใช่แค่เรารับอย่างเดียวนะ เขาก็ได้รับจากเราด้วยเนี่ย มันเป็นการเต็มใจที่จะช่วยเหลือกัน ที่จะ support กันนะคะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันดีมาก มันดีมากหนึ่งถ้วย มันเป็นการเติมเต็มพลังชีวิตให้กันและกัน ถ้าเป็นคู่บอกเลยว่าเป็นคู่ที่ดีมากๆ คู่ที่โคตรดี คู่ที่ มันเหมือนว่าเกื้อกูลกันน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น partner เป็นหุ้นส่วน เป็นผู้ที่ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นคนที่คบได้ เป็นคนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวแหละ อืม ใครอยู่ในสถานการณ์นี้บ้าง ถ้ายังไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ทักมาคุยมาดูดวงกันได้นะจ๊ะ ไม่เริ่มเปิดดูดวงแบบว่าจองคิวเนี่ย วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ วันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูดูปฏิทินก่อน เอาวันนี้วันศุกร์ที่เก้า วันอาทิตย์เริ่มเปิดรับคิวอีกรอบนึงนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มายเดินทางก็แบบพิมพ์ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าแบบโทรก็คือน่าจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าแบบโทรคือจะเปิดเริ่มเปิดจองคิววันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วะ วันศุกร์ที่เก้า เสาร์ที่สิบ อาทิตย์ที่สิบเอ็ด อืม โอเค เดี๋ยวอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง <laughs> ฉันหนาว <laughs> มารับพลังงานดีๆได้ใครได้ยินเสียงต้นไผ่บ้าง Hangman เอ๊ะ Hangman มันอยู่ตรงราชินีถือเหรียญ Hangman มันคือการปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมอง เป็นไพ่ของการตระหนักรู้ เป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้เร็ว ช้า พิจารณา แล้วมันตรงกันกับไพ่ควีนถือเหรียญ <laughs> ฉันพูดนี่ปากฉันจะไม่ขยับละ <laughs> มันหนาว เออ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งขยาย Hangman ก่อน The Chariot อ๋อ เข้าใจแล้ว การที่คุณจะเติบโตได้จนไปถึงราชินีถือเหรียญนะ ทำอะไรก็คือให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ค่อยเป็นค่อยไป ปลายทางมันถึงแน่นอน ปลายทางมันสำเร็จแน่นอน คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนใหญ่ คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มแบบใหญ่โต คุณสามารถที่จะเริ่มมันทีละน้อยทีละน้อยได้ อาจจะสามารถพลิกแพลงบางสิ่งบางอย่าง ให้มันใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องลงทุนใหญ่ ลงทุนตุ้มหนึ่ง ใหญ่ๆโตๆแล้วคุณจะสำเร็จ มัน มัน มันก็มีโอกาสสำเร็จ แต่การที่เรานั้นได้เริ่มสร้างจากสิ่งเล็กๆ จากจุดเล็กๆ จากไอ้ความที่มัน เนี่ย ความลำบากลำบากนี่แหละ มันจะนำพาเราอะไปสู่ความสำเร็จที่มันระยะยาว ซึ่งมันระยะยาวจริงๆ เพราะทีแรกไพ่มันสะท้อนกันแบบนี้ ฉันจุก <laughs> ฉันหนาว ไพ่มันสะท้อนกันแบบนี้ เออ นี่ แล้วคราวนี้ฉันก็เลยงงว่า เอ๊ะ Hangman มันคืออะไร มันคือการปรับเปลี่ยนมุมมองใช่ไหม ก็เลยเปิดขยายปุ๊บ The Chariot The Chariot คือดวงศัตรูแพ้พ่าย อัศวินชนะศึก เป็นความทะเยอทะยานไปจนกระทั่งสำเร็จเสร็จสิ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ไพ่มาย้ำว่า ถ้าคุณจะเริ่มโปรเจกต์อะไรต่อจากนี้ คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนให้มันใหญ่โต คุณสามารถเริ่มต้นจากทรัพยากรเล็กๆรอบๆตัวคุณได้ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่คุณเก่งมันในเชิงลึกอยู่แล้ว คุณจะสามารถพลิกแพลงได้คล้ายๆ The Magician อืม คล้ายๆ The Magician เพราะการที่เราเริ่มจากสเต็ปศูนย์ มันจะทำให้เรานั้นเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา แล้วมันจะมั่นคงในระยะยาว ถ้าเราลงทุนตุ้มเดียวใหญ่ไปเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้เรานั้นไม่ได้เห็นค่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าทำธุรกิจแล้วกู้เงินมาทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะสานต่อมันได้จนถึงปลายทางอ่ะ คุณกู้มาได้ คุณทำได้เลย คุณโฟกัสแค่อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณกู้มาแล้ว แล้วคุณสเปะสปะ แนะนำว่าอย่า แนะนำว่าให้เริ่มจากมือตัวเองดีกว่านะคะ เริ่มจากจุดเล็กๆของเราดีกว่าเนาะ อ่ะ มาดูไพ่ใต้กองสำรับนะคะ ห้าไม้เท้า นี่ไงฉันบอกแล้วว่า ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ โฟกัสทีละจุดทีละอย่างทีละโปรเจกต์ทีละโครงการ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถเยอะและทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วไพ่มาบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีคนเข้ามาสนับสนุน support ผลักดันคุณในเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่กิจการใหม่ แต่อยากให้เริ่มทีละเล็กทีละน้อยก่อนแล้วโฟกัสทีละจุดนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เวลาจะหมดแล้วไปก่อนนะคะบ๊ายบาย